แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ที่ผมให้ไว้นะครับก็จะเป็นช่วงโซนนี้นะฮะที่ผมบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่ากราฟราคานะครับเขาขึ้นมาใช้โซนนี้นะ ให้เราหาสัญญาณกลับตัวนะครับถ้าเกิดว่ามีสัญญาณกลับตัวนะครับให้เรา sell ลงมานะฮะเป้าแรกก็คือ2022นะฮะเป้าต่อไปก็คือ2016นะฮะ หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์เนาะกราฟราคาก็ขึ้นมา test แนวต้านนะครับที่ผมให้ไว้ก็คือ2027นะฮะแล้วก็มีแท่งกลับตัวนะครับมี confirm เนาะ ชุดนี้เห็นไหม แท่งปุ๊บแล้วก็ reject ลงมาแล้วก็มีแท่ง confirm ปิดต่ำกว่าแท่งที่ไป test 2027นะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าแท่ง confirm ไม่ทันนะครับกราฟราคาเนี่ยเขาก็ยังลงไปแล้วก็ กลับขึ้นมา retest นะครับ ตรงจุดนี้นะ แล้วก็ลงไปที่2022นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป้าแรกเนาะ จุดนี้ แล้วก็เป้าหมายต่อไป2016นะครับหลังจากที่เขาลงมาที่2016แล้วนะครับก็มี confirm ชัดเจนนะครับแท่ง confirm เห็นไหม มีแรง buy กลับขึ้นมานะครับแล้วก็กราฟราคาก็ กลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ไปถึงเป้าหมายนะครับเป้าสุดท้ายที่ผมบอกไว้นะครับก็คือ2036ถึง2039นะครับถ้าเกิดว่ากราฟราคานะครับเขาขึ้นมาใช้ส่วนนี้ก็ให้เราหาจังหวะ confirm sell นะครับ ก็เป็นไปตามแผนเนาะ มาถึงเป้าสุดท้ายแล้วนะครับก็พักตัว นะครับพักตัว เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าเราเทรดแค่ตามโซนนะครับตามแนวที่ผมให้ไว้นะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะฮะเห็นไหม ลงจุดนี้นะครับขึ้นจุดนี้แล้วก็ ลงตามแผนอีกก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเรารอ confirm ใช่ไหมเรารอ confirm ตามแนวนะตรงนี้ก็มี confirm ตรงนี้ก็มี confirm ตรงนี้ก็มี confirm นะครับ ชุด confirm นะครับ แท่งเทียนชุด confirm ถ้าใครดู confirm ไม่เป็นนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับใน playlist นะฮะ คลิปเรื่องแท่ง confirm นะฮะ เข้าไปดูนะครับ จะเห็นแบบนี้ ถ้าเราเก็บสั้นเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับ ชน test แนวต้านนะครับ แล้วก็มี confirm ลงมา ชนแนวรับนะครับ เกิด confirm แล้วก็ buy ขึ้นไป ตรงนี้ เราก็ sell ลงมานะครับ แล้วก็มี confirm ที่ demand อีก เราก็ buy ขึ้นไปนะครับ เราดูที่แนวรับแนวต้านนะครับ ที่ผมตีไว้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามีแนวรับแนวต้านของตัวเองเนี่ย เราก็เอาแท่ง confirm ชุดเนี้ยชุด confirm ชุดเนี้ยไปใช้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาวางแผนวันนี้กันนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะถ้าใครเทรดตามแผนนะครับ ต้องบวกเนาะอย่างช่วงจุดนี้เนี่ยที่ผมให้ไว้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเบรก2032 ได้เนี่ย ก็ให้เรา follow buy ไปที่โซนเป้าด้านบนนะครับ พอเขาเบรกเนี่ยเขาก็มีแท่ง confirm ชัดเจนเนาะ มีแท่ง bullish ขึ้นไปแล้วก็ ส่งราคาขึ้นไปต่อนะฮะ ก็ณปัจจุบันนะครับกราฟราคาเนี่ยเขา test โซนนี้นะโซนที่เคยเป็น แนวต้านในอดีตนะครับ ก็จะเป็น 27ถึง29 เนาะกราฟลงมาตรงนี้นะครับ เราต้อง ดูสัญญาณกลับตัวนะครับ ลงมาในโซน test zone หรือว่าลงมาในโซนเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าจะมีแรง buy กลับขึ้นมาหรือเปล่านะฮะถ้าไม่มีแรง buy กลับขึ้นมานะฮะ ก็ เราจะลุ้นลงไปที่โซนด้านล่างนะครับโซนด้านล่างก็จะเป็นช่วงแนวรับเดิมนะครับ แนวรับเดิมก็จะเป็นช่วง 2022.48 นะครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าในกรณีเบรก2927 ได้นะ ลงมาจุดนี้นะฮะ แต่ณตรงนี้นะครับเรามี เห็นโซน gap อยู่นะ เราก็ต้องลุ้นกลับตัวนะครับ จุดนี้นะ เพื่อขึ้นมา อาจจะขึ้นมาปิด gap หรือ test อะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ อาจจะลงไปต่อได้นะ ตรงจุดนี้นะ เบื้องต้นดู confirm ชุดนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าเขากลับขึ้นไปนะฮะแล้วไม่สามารถทำ high สูงกว่า high เดิมที่เขาขึ้นมาเนี่ย เราจะมอง sell นะเด้งขึ้นมาแล้วเราก็ sell ลงไปต่อนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับโซนนี้เป็นเป้าขึ้นเป้าสุดท้ายนะครับ อาจจะกลับตัวลงไปลึกได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขากลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่ทำ high สูงกว่าแล้วมี confirm เนี่ย เราก็ต้องมองหน้า sell ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเขาขึ้นมาจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมวัดเป้าลงให้ใหม่นะครับ เพราะว่า แนวเดิมเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะ ถ้าเขาเด้งขึ้นไปแล้วลงมาก่อนนะ ผมถึงจะวัดให้ได้นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ใช้แนวเดิมไปก่อนนะฮะเหมือนเดิมนะ เส้นด้านล่างก็จะเป็น 2022.48 แล้วก็ 2016.8 2011.89 2011.29 แล้วก็ 2007.83 นะครับ สำหรับเป้าขึ้นต่อไปนะครับ ถ้าจุดนี้นะครับเขากลับขึ้นมาแล้วสามารถ เบรกโซนนี้ได้นะครับ ก็จะมีโซนต่อไปนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็น 2044.96 นะครับ ถ้าเบรกได้นะ ส่วนเป้าต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมวัดให้ใหม่นะครับ ถ้าขึ้นมาจริงๆก่อนนะรอให้เขาขึ้นมาจริงๆก่อน เพราะตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นนะ ก็จะเห็นแค่แนวนี้นะฮะ 2044.96 นะครับ ก็เป็นโซนเนาะ ถ้าขึ้นมาเนี่ยอาจจะเบรกเล็กน้อย แล้วก็ เราดูสัญญาณกลับตัวนะครับ ในโซนนี้เนาะ ประมาณ 50% ของโซนนะมองเป็นโซนนะครับ ถ้ากลับขึ้นมาเนี่ย มองโซนนี้นะ 4448 นะครับ ก็สำหรับแผนในวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่ม Telegram นะฮะสำหรับกลุ่ม Telegram นะครับ จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าผมเจอโซนตรงไหนนะฮะที่น่าสนใจ ผมก็จะวาดกราฟแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ